ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สรุปข่าวอาร์เซน่อลประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าทางมาริโซ มิเคลีได้ตกลงที่จะเข้าร่วมเป็นหนึ่งในทีมงานของอันเดียแบต้าที่อาร์เซน่อลแล้ว การประกาศอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ บูคาโย ซาก้าตอบนักข่าวหลังถูกถามว่าอาร์เซน่อลคือทีมเต็งแชมป์หรือไม่ เขาตอบว่านั่นคือสิ่งที่คนอื่นมองเห็นแต่สำหรับเราสิ่งที่ต้องทำคือชนะทุกเกม นั่นคือแนวคิดที่เรานำเข้าสู่แมตช์เราไม่สามารถไปอินตามคำพูดคนอื่นได้ เพราะบางวันเขาพูดแบบหนึ่ง อีกวันก็พูดอีกแบบ อย่างที่ผมพูดไว้ชัดเจนความคิดเห็นและความคิดของคนเกี่ยวกับเรามันเปลี่ยนแปลงได้ เหมือนกับสภาพอากาศเราไม่สามารถหันกลับไปสนใจกับเสียงรบกวนภายนอกได้ เพราะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เรากำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีและเราพอใจกับสิ่งนั้น ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องมุ่งเน้นไปที่ภารกิจทีมชาติ ฟอร์เลียน แพทเทนเบิร์ก นักข่าวจากสกายเยอรมนีบอกว่าอาร์เซน่อลกำลังพิจารณาต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลนโดทอสซาปีกทีมชาติเบลเยียมวัย สามสิบ ปี ที่กำลังทำผลงานได้ดีในช่วงออกสตาร์ทซีซั่น แต่ทางบอร์ดบริหารของอาร์เซน่อลยังไม่ได้มีการตัดสินใจในขั้นสุดท้ายในเรื่องนี้สำหรับทอสซาเพิ่งอัปเกรดสัญญาของเขากับอาร์เซน่อลไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ไม่ได้มีการขยายระยะเวลาเพิ่มเติม ทำให้สัญญาของเขาจะมีถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด สปอร์ตสื่อของสเปนนอกเหนือจากสโมสรในสเปนแล้วอาร์เซน่อลเป็นสโมสรที่ให้ความสนใจในการคว้าตัวกองหน้าของเลบันเต้ข่าวเอต้าเอยองมากที่สุด ขณะเดียวกันบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดก็จับตามองนักเตะรายนี้เช่นกัน สำหรับเอยองกองหน้าแคเมรูนวัย ยี่สิบสอง ปีของเลบันเต้ทำผลงานได้โดดเด่นในลาลีกาฤดูกาลนี้ เขายิงไปแล้ว หก ประตู สาม แอสซิสต์จาก สิบสอง เกมที่ลงสนาม จุดเด่นคือการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความพยายามในการทำประตู เกิดขึ้นในกรอบ สิบแปด หลา สกายสปอร์ตรายงานข่าวว่ามีสโมสรในพรีเมียร์ลีกกำลังจับตามองสถานการณ์ของไมลิสเกลลี่ที่อาร์เซน่อลหลังจากตกเป็นตัวสำรองของริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ในฤดูกาลนี้ทำให้เขาไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนัก เขาลงเล่นในลีกไปแค่ แปดสิบหก นาทีเท่านั้น อาร์เซน่อลไม่ได้มีแผนที่จะขายแบ็กซ้ายวัย สิบเก้า ปีออกจากทีมในตอนนี้ แต่หากมีการขายเกิดขึ้นดีลนั้นจะถูกมองว่าเป็นกำไรสุทธิที่ช่วยให้สโมสรยืดหยุ่นมากขึ้นในการปฏิบัติตามกฎด้านการเงินของ พี เอส อาร์ ขณะที่โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าลุยส์เกลลี่จำเป็นต้องได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ หากเขาต้องการมีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษไปแข่งขันฟุตบอลโลกในช่วงซัมเมอร์หน้า Hand of Arsenal บอกว่าผมมั่นใจว่าลุยส์เกลลี่มีความสุขที่อาร์เซน่อลและสโมสรไม่ต้องการที่จะขายเขาออกไป การต่อสัญญาใหม่ของเขาราบรื่นมากๆ แม้กระทั่งอันเดียแบต้าแทบจะไม่ต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการในครั้งนี้เลย เพื่อให้ชัดเจนทางสำนักข่าวสกายได้รับข้อมูลจากสโมสรอื่นๆ ว่ามีความสนใจในตัวเขา และคำพูดของทูเคิลถูกเพิ่มเติมเข้าไป เพื่อทำให้ข่าวดูน่าสนใจมากขึ้นเท่านั้น จอร์จเบิร์ดสายข่าวเกี่ยวกับอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลบอกว่าอาร์เซนอลเคยพิจารณาที่จะส่งผู้เล่นแนวรุกชุดใหญ่ซึ่งกำลังหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามในเกมนี้เกม ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับคาร์ดิฟซิตี้เมื่อคืนแต่ภายหลังพวกเขาตัดสินใจล้มเลิกแผนดังกล่าวไปอย่างไรก็ตามยังมีความเป็นไปได้ที่สโมสรจะจัดแมตช์กระชับมิตรแบบปิดไม่เปิดให้สาธารณชนเข้าชมหากเห็นว่าจำเป็นต้องทำเช่นนั้นจอห์นครอสบรรณาธิการเดลี่มิเรอร์เปิดเผยว่าไคฮาแวตที่พักยาวมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมหลังได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าขณะนี้เขากำลังเร่งกระบวนการฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและคาดว่าเขาจะกลับมาลงเล่นได้ภายในเดือนนี้ กาเบรียลเชซุสกลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วและอาร์เซนอลกำลังวางแผนจัดแมตช์กระชับมิตรให้เขาลงเล่นในช่วงพักเบรกทีมชาติในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเคซุสมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมในการฟื้นฟูร่างกายเขามีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะกลับมาช่วยทีมชุดใหญ่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และกำลังเพิ่มความเข้มข้นของการฝึกซ้อมรวมถึงการซ้อมกับลูกบอลเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลาที่หนักที่สุดของฤดูกาลอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เมื่อวานแพ้คาร์ดิฟ สามต่อหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้อาร์เซนอลตกรอบ อี เอฟ แอล Trophy ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผลงานของทีมระดับอะคาเดมี่ค่อนข้างน่าผิดหวังอย่างแรงเมื่อไม่ชนะมาแล้ว สิบสาม นัดทั้งระดับ ยู สิบแปด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด เอ็ม จี Motor สหราชอาณาจักรและอาร์เซนอลประกาศความร่วมมือเป็นระยะเวลา สามจุดห้า ปีในวันนี้โดยข้อตกลงนี้จะทำให้ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอังกฤษกลายเป็นพันธมิตรด้านยานยนต์อย่างเป็นทางการของสโมสรและสนับสนุนทั้งทีมชายและทีมหญิงของอาร์เซนอลพร้อมทั้งสร้างการรับรู้แบรนด์ในสนามเหย้าคือเอมิเรตส์สเตเดียมสำหรับทีมชายและมีโดพาร์คสำหรับทีมหญิง อาร์เซนอลผ่อนคลายเกี่ยวกับอนาคตของมิเกล อาร์เตต้า อาร์เซนอลไม่กังวลเกี่ยวกับอนาคตของมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีม ซึ่งไม่คิดจะออกจากสโมสรแม้ว่าเขาจะอยู่ในช่วง สิบแปด เดือนสุดท้ายของสัญญา แหล่งข่าวทีมทอล์ก ปืนสะดุ้ง คาลาฟิออรี่เดี้ยงสอบพลาดช่วยเลี่ยน ริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่กองหลังอาร์เซนอลคาดว่าจะพลาดลงสนามให้อิตาลีในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับมอลโดวาวันพฤหัสบดีนี้ เนื่องจากปัญหาเจ็บสะโพกแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสาม ปีเข้าร่วมโปรแกรมแยกซ้อมจากเพื่อนร่วมชาติในสัปดาห์นี้ที่ฐานทัพของอิตาลีในโคแวชาโนเมืองฟลอเรนซ์ คาลาฟิออรี่ซึ่งลงสนามเป็นตัวจริงครบทั้ง สิบเอ็ด เกมพรีเมียร์ลีกของปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้ได้ลงเล่น เก้าสิบ นาทีในเกมที่อาร์เซนอลเสมอซันเดอร์แลนด์ สองต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามโอกาสลงเล่นของเขาน่าจะมีจำกัดสำหรับทีมชาติในช่วงพักเบรกเนื่องจากทัพอัสซูรี่ต้องการกลับขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่มไอของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก อดีตแข้งโบโลญญากำลังเร่งความฟิตให้ทันสำหรับเกมตัดสินกับนอร์เวย์วันอาทิตย์ที่มิลาน อิตาลียังมีงานหนักอีกมากหากหวังคว้าจ่าฝูงและคว้าตัวไปเล่นรอบสุดท้ายบอลโลกซัมเมอร์หน้า ตอนนี้นอร์เวย์นำกลุ่มไออยู่ สาม คะแนนและยังมีประตูได้เสียที่ดีกว่าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ อย่างเห็นได้ชัด นั่นหมายความว่าอิตาลีน่าต้องการให้เอสโตเนียแบ่งแต้มจากนอร์เวย์ในออสโลวันพฤหัสบดีนี้เมื่อพวกเขาเดินทางไปเยือนมอลโดวาคาลาฟิโอรี่ลงเล่น แปด ร้อยหกสิบสาม นาทีจาก เก้าร้อยเก้าสิบ นาทีกับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และเป็นตัวเลือกแรกก่อนไมล์ ลูอิส-สเกลลี่และเปียโรอินคาเป้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างไรก็ตามทีมของมิเกล อาร์เตต้าได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพและนอกเหนือจากเกมที่ชนะแอตเลติกบิลเบา สองต่อศูนย์ ในเกมยุโรปเมื่อเดือนกันยายน คาลาฟิออรี่มักได้พักทั้งในสองรายการ อาร์เซนอลหวังได้ผู้เล่นชุดใหญ่หลายรายในการทำศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้กับสเปอร์ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้สตาเล่โซบัคเคนกุนซือทีมชาตินอร์เวย์อ้างว่ามาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมอาร์เซนอลยังคงห่างไกลกว่าจะกลับมาลงสนาม ขณะที่โนนี่มาโดยเก้และไคฮาแวตฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าอาการคืบหน้าไปมาก มีการคาดว่าทั้งคู่อาจได้ลงเล่นให้กับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด อาร์เซนอลในเกมที่พบกับคาร์ดิฟซิตี้ในคืนวันอังคาร แต่ทั้งคู่กลับไม่ได้ลงเล่นในทีมเยาวชน ซึ่งพ่าย หนึ่งต่อสาม ในรายการ อี เอฟ แอล Trophy กาเบรียลเชซุสพร้อมกลับมาลงสนามก่อนสิ้นปีนี้เช่นกัน หลังเขารับผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าเมื่อปลายเดือนมกราคม ส่วนวิกเตอร์โยเคเรสและกาเบรียลมาเตลลี่สองกองหน้ากำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวเช่นกัน หลังมีปัญหาเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและขาหนีบก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ กาเบรียลได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมของทีมชาย กาเบรียลได้รับการโหวตจากแฟนบอลให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมเซนเตอร์แบ็กชาวบราซิลของเราได้รับคะแนนโหวตถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมไปครอง โดยเอาชนะคู่แข่งอย่างเดแคลน ไรซ์ ยูเดนทิมเบอร์ และบูคาโย ซาก้า ซึ่งทำให้เขาคว้ารางวัลนี้เป็นครั้งที่ หก ในอาชีพการค้าแข่งกับทีมปืนใหญ่ และเป็นครั้งที่สองในปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่เขาคว้ารางวัลนี้ในเดือนมกราคมเดือนตุลาคมถือเป็นเดือนสำคัญสำหรับเราเนื่องจากเราทำสถิติไม่แพ้ใครเหมือนกับเดือนกันยายน โดยการเก็บชัยชนะติดต่อกัน หก นัดจากการแข่งขันกับโอลิมเปียกอส เวสต์แฮมยูไนเต็ด ฟูแล่ม แอตเลติโกมาดริด คริสตัลพาเลซ และไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ทำให้เรายังคงเดินหน้าใน สาม การแข่งขัน หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จคือบิ๊กกาบี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวรับที่ไม่เสียประตูในทุกนัดที่เราเก็บชัยชนะได้ ซึ่งเป็นการตั้งต้นเพื่อทำลายสถิติของสโมสรในเรื่องของการเก็บคลีนชีตติดต่อกัน เขายังเป็นอันตรายที่ปลายทางอื่นด้วยการทำประตูสำคัญเป็นประตูแรกในเกมกับแอตเลติโกมาดริดรวมถึงการแอสซิสต์ให้กับวิกเตอร์โยเคเรสในเกมนั้นด้วย หลังจากนั้นเขายังมีแอสซิสต์อีกครั้งเมื่อเขากระโดดโหม่งบอลข้ามประตูให้เลโดทอสซาทำประตูชัยในเกมกับฟูแล่มและการทำหน้าที่เซตพีซของเขาก็มีบทบาทสำคัญในการส่งบอลให้เอเบรซี่เอเซ่ทำประตูสำคัญในการเจอกับคริสตัลพาเลซเพื่อรักษาสถิติการชนะติดต่อกันต่อไป อาร์เซนอลได้รับการอัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของมาร์ตินโอเดการ์ดจากผู้จัดการทีมนอร์เวย์ โอเดการ์ดจะใช้เวลาส่วนหนึ่งของการพักช่วงเบรกทีมชาติในการฟื้นฟูกับทีมชาติของเขา ผู้จัดการทีมชาติโนเวสตาเล่โซบัคเคนได้กล่าวว่ามาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางของอาร์เซนอลยังคงอยู่ห่างไกลจากการกลับมาลงสนามในเร็วๆนี้ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับโอเดการ์ดซึ่งประสบปัญหาบาดเจ็บที่ไหล่สองครั้งในช่วงต้นฤดูกาลก่อนที่จะรับบาดเจ็บที่หัวเข่าครั้งใหญ่ในเดือนตุลาคม ซึ่งทำให้เขาต้องพักรักษาตัวจนถึงปัจจุบัน มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซน่อลได้ปฏิเสธที่จะตั้งเวลาในการกลับมาของโอเดการ์ดแต่ก่อนที่ช่วงพักเบรกทีมชาติจะเริ่มขึ้นเขาเคยกล่าวว่าโอเดการ์ดใกล้จะกลับมาแล้วร่วมกับนักเตะที่รับบาดเจ็บคนอื่นๆอย่างไคฮาแวตโนนี่มาดูเก้และกาเบรียลมาติโรลี อย่างไรก็ตามโซบัคเคนไม่มั่นใจเท่าไหร่เมื่อถูกถามถึงความฟิตของกัปตันทีมชาติของเขาในช่วงเริ่มต้นของหน้าต่างทีมชาติเดือนพฤศจิกายนการฟื้นตัวของโอเดการ์ดกำลังไปในทิศทางที่ดีโซบัคเคนอธิบายมันไปในทิศทางที่มั่นคงแต่เขายังห่างไกลจากการกลับมาโอเดการ์ดจะใช้ช่วงพักทีมชาติฟื้นฟูร่างกายกับทีมชาติของเขาคล้ายกับลิสโดมาติเนสกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซน่อลได้อนุญาตให้โอเดการ์ดแบ่งเวลาการฟื้นฟูระหว่างสโมสรและทีมชาติของเขาในช่วงสัปดาห์ถัดไป เขาจะบินไปที่ออสโลหลังจากการฟื้นฟูเมื่อวันพฤหัสบดีโซบัคเคนยืนยันจากนั้นเขาจะฟื้นฟูร่างกายกับเราต่อไปและจะอยู่กับเราตั้งแต่บ่ายวันพฤหัสบดีผมไม่รู้ว่าเครื่องบินจะออกเมื่อไหร่แต่เขาจะอยู่กับเราจนถึงมิลานวันที่สิบหกพฤศจิกายน อาร์เซน่อลเคยหวังว่าโอเดการ์ดจะกลับมาทันลงสนามในเกมดาร์บี้ลอนดอนเหนือแต่เริ่มมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความพร้อมของเขาสำหรับเกมนั้นตั้งแต่เดือนที่แล้วเมื่อมีการเน้นย้ำว่าเขาจะต้องพักจนถึงอย่างน้อยหลังช่วงพักทีมชาติเดือนพฤศจิกายนโอเดการ์ดเองก็ยอมรับว่ายากที่จะกำหนดวันที่แน่นอนสำหรับการกลับมาเขากล่าวว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะได้รับการตัดสินมากขึ้นเมื่อเขากลับไปซ้อมกับทีม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ